แจ้งข่าวพี่น้องประชาชน สรุปล่าสุดตกลงกันได้แล้ว ทั้งพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคพลังประชารัฐ พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคประชาชาติ ได้รับสัญญาณเป็นสัญญาณ จากช่องเดียวกันว่าให้สนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย และนายกรัฐมนตรีคนนั้น ค่อนข้างแน่ชัดว่าเป็นนางสาวอุ๊งอิ๊งชินวัตร นางสาวอุ๊งอิ๊งชินวัตรจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจากข้อตกลงพิเศษ จากเงื่อนไขพิเศษ นั่นคือจะไม่ดำเนินนโยบายที่สุ่มเสี่ยง จะไม่ดำเนินนโยบายไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตหรือให้ต่างชาติเช่าที่ดิน 99 ปี หรือนโยบายที่จะทำบ่อนการพนันถูกต้องตามกฎหมาย ก็ต้องดูครับว่า นางสาวอุ๊งอิ๊งชินวัตรที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้ข้อตกลงพิเศษ สัญญาณพิเศษจะสามารถบริหารประเทศให้เจริญรุ่งเรืองหรือบริหารประเทศแล้ว ดิ่งลงกว่าเดิม แต่สิ่งที่นางสาวอุ๊งอิ๊งจะต้องเจอหลังการเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือม็อบขับไล่เต็มถนนแน่นอน เตรียมพบกับม็อบที่จะขับไล่นายกรัฐมนตรีชื่อนางสาวอุ๊งอิ๊งชินวัตรได้ในอีกไม่กี่เวลาข้างหน้านี้หรือนี่มันจะเป็นเกมที่ต้องการจะปิดฉากการเมืองของตระกูลชินวัตรอย่างถาวร นางสาวอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี ประชาชนแห่ออกมาขับไล่ จุดจบ คงไม่ต่างจาก คุณอาของเธอนั่นคือจบแบบเดียวกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร